สวัสดีคุณผู้ชมครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Yulgang 2 นะครับซึ่งตรงนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับที่จะเปิด Closed Beta นะครับวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 สิงหาคมนี้นะครับอันนี้ก็จะพามาดูระบบเกมเบื้องต้นกันก่อนนะครับนี่ฮะตอนเลือกตัวละครเราก็จะสามารถสร้างตัวละครที่ 4 อาชีพนะครับก็จะมีอาชีพนักดาบนักธนูนะครับหมอแล้วก็นักเวทนะฮะสามารถเลือกได้ทั้งชายและหญิงครับ นี่ฮะอันนี้เป็นอาชีพธนูนะครับ ธนูเรืองแสงได้ด้วยนะครับนี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นอาชีพหมอนะครับ แล้วก็ต่อไปครับก็จะเป็นอาชีพนักเวทครับ นี่ฮะ ชุดเชิ้ตสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตอนสร้างตัวละครก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับมีการปรับรูปร่างครับ เล็กใหญ่ได้นะครับอันนี้เป็นปรับรูปร่างแบบอัตโนมัติที่ ตัวเกมตั้งมานะครับหรือว่าเราจะสามารถปรับ ขนาดด้วยตัวเองก็ได้นะครับเป็นพวกรอบอกแขนขานะครับสีผงสีผิวนะครับอยากได้เล็กใหญ่ตัวแบบไหนก็ปรับได้ เยอะเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับรูปร่างนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของการปรับใบหน้านะครับนี่ฮะตาจมูกปากคางนะครับอยากได้หน้าตาเป็นยังไงก็สามารถปรับได้นะครับ เนี่ยก็ ในส่วนของการสร้างตัวละครนี่ค่อนข้างรายละเอียดเยอะนะครับก็ประมาณนี้ครับ แล้วครับเรามาดู รูปแบบการเล่นในเกมกันบ้างนะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมnon target นะครับสามารถใช้คีย์บอร์ดเดินนะครับ WASD นะครับปกตินะแล้วก็การโจมตีใช้ตัว E กับตัว Q นะครับในการโจมตีครับ skill ต่างๆเขาจะเป็นในรูปแบบของคัมภีร์นะครับเราก็จะได้คัมภีร์มา up level ก็จะได้คัมภีร์มาใช้นะครับแต่ละ เวลาเราเปลี่ยนคัมภีร์เนี่ย skill ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับแล้วก็จะมี skill พื้นฐานของตัวละคร มาให้อีกต่างหากนะครับในส่วนนี้ก็ เอาออกมาใช้ได้นะครับ skill ของคัมภีร์นี่ก็เมื่อเราเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับก็ skill ก็จะปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องลองโจมตี monster ให้ดูนะครับ นี่สามารถ combo ได้ด้วยนะครับสังเกตตรงขวามือครับเมื่อกดตัว E นะครับก็ มันจะมีบอกว่ากดตัวอะไร combo กับตัวอะไรได้นะครับนี่ครับ E Q อะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็เป็นการใช้ skill นะครับ ก็เอาออกมาใช้ตรง hotkey ได้ครับ โดยการกดตัว K นะครับก็จะสามารถเข้าสู่หน้าต่าง skill ได้นะครับ ลองโจมตีสัก2ตัวนะครับ สามารถ combo ไปได้เรื่อยๆครับเวลา monster อยู่กลางอากาศนะครับก็ตีไปเรื่อยๆจน monster ตายนะครับ นี่ครับ โจมตีไปครับ มีกล่องให้เก็บด้วยนะครับเป็นไอเทมครับกด ตรงปุ่มเปลี่ยนภาษานะจะเป็นการเก็บไอเทมนะครับ แล้วก็นี่ฮะเกมนี้จะมีการเหาะได้ด้วยนะครับนี่ฮะวิ่ง W 2 ทีนะครับ แล้วก็กด Space Bar จะเป็นการกระโดดขึ้นนะครับแล้วก็สามารถเหาะได้นะเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นการปล่อย skill กลางอากาศนะฮะนี่ก็เป็นถือว่าเป็นจุดเด่นของเกมนะครับ ที่สามารถเหาะได้นะครับ อีกหนึ่งระบบของเกม Yulgang 2นะครับก็จะมีระบบ craft ของเก็บของต่างๆนะครับซึ่งทำได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ quest นะครับที่จะสอนเรา craft ของต่างๆนะฮะนี่ก็จะเป็นการ ทำเครื่องประดับนะครับ รับ quest มาแล้วมันก็จะสอนนะครับว่า ทำยังไงใช้ยังไงนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเรียน skill สร้างอย่างอื่นไปแล้วเนี่ยเราต้องไปยกเลิกก่อนนะครับโดยการกดตัว
더 이상 기술을 습 득 할 수 없 습니다.
C นะครับแล้วก็ไปที่ เทคนิคนะฮะเพื่อยกเลิกอันที่เราไม่ใช้งานออกไปได้นะครับแล้วก็เรียนอันใหม่ไปนะครับ แล้วก็เรียนครับนี่ฮะเรียกเรียน วิธีการทำอัญมณีฮะแล้วก็ มาใช้โต๊ะในการทำที่อยู่ข้างๆด้านข้าง NPC นะครับผม แต่ก่อนอื่นเราต้องมาเรียน สูตรในการทำก่อนนะครับนี่ครับ ตรง quest ก็จะให้วัตถุดิบเรามาแล้วก็เพียงแค่เรียนสูตรนะครับแล้วก็มาใช้งานโต๊ะนะครับก็จะสามารถสร้าง อัญมณีได้นะครับ นี่ฮะก็ ทำการสร้างอัญมณีนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็นี่ฮะจะได้ของมานะครับผม ครับผมตรงส่วนนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งของระบบในเกม Yulgang ที่น่าสนใจนะคือระบบฟาร์มนะครับผมซึ่งจะเป็นระบบที่สามารถ เก็บพวกวัตถุดิบต่างๆได้นะครับเป็นปลูกผักอะไรพวกนี้นะฮะเก็บไม้มาเป็นวัตถุดิบไว้สร้างของนะครับนี่ครับ นี่ก็คือในส่วนของฟาร์มนะครับซึ่งเราจะสามารถสร้างฟาร์มได้ก็ต่อเมื่อเลเวล20นะครับอันนี้ผมยังสร้างไม่ได้นะครับก็คือมาเดินเล่นให้ดูก่อนนะครับ ซึ่งรายละเอียด ในส่วน เบื้องลึกแล้วเนี่ยจะมาอธิบายให้ฟังในภายหลังนะครับผม นี่ก็เป็นระบบเกมคร่าวๆที่นำมาให้ดูกันก่อนจะเปิดช่วง Closed Beta วันที่ 7-10 นะครับสิงหาคมนี้นะครับผมสำหรับ Yulgang 2 เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ก็เอามาให้ดูกันก่อนแล้วนะครับยังไงก็ติดตามกันได้นะครับก่อนเปิด Closed Beta ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ